ส่วนเมื่อวานนี้มีพิธีเปิดกีฬาเยาวชนแห่งชาติสุพรรณบุรีเกมนะครับไฮไลท์คือช่วงจุดคบเพลิงครับโดยชมครับมีเฮ่งเจียมาโชว์นะครับนี่ สุดยอดมามาแล้วฮะเฮ่งเจียนี่ก็ถือเป็นเทพแห่งปีลิงมงคลนะครับ จุดไฟเสร็จบินขึ้นไปข้างบนฮะไปจุดที่กระถางคบเพลิงนะครับอันนี้สร้างความประทับใจพอสมควรทีเดียวนะครับเฮ่งเจีย
ค่ะ
ที่โบกซะด้วยโอ้โห
โอ
คนคิด้นี่
สุดยอด
เจ๋งนะเจ๋งนะ
ครับ
นี่ฮะตีลังกาโชว์
นี่ต้องตีลังกาอีก
ตีลังก
ด้วยนะครับ
โอ้โห
า
โอ้โห
ตีลังกาสองรอบ
เออให้มีมึนๆนิดหน่อยให้
ไม่ธรรมดา
ครับ
นั่นครับ นี่ต้องต้องร่อนซะหน่อยใช่
กว่าจะจุดได้ มันต้องมีพิธีการกันหน่อย
ลีลาเยอะเหลือเกิน อ๋อ โบยบินไปเรื่อยแหละครับ
ค่ะ ถ้าคุณเอกราชขึ้นไปต้องใส่หัวใจวายเนาะ
โอ้โห
ครับ คือตั้งแต่ยังไม่ไอ้นั่นแหละ
ดีไม่ดีกลับบ้านเก่าไปเลยอะ
ตายตายตั้งแต่เมตรแรก นี่ครับส่วนคนคว้าเหรียญทองแรกเมื่อวานนี้
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
ใครคะ
เป็นน้องคอปเตอร์นะครับรัฐศาสตร์รุ่งเรืองหนูน้อยวัยสิบขวบจากคาราเต้โดนะครับ
อ้าวยินดีด้วย ค่ะ คุณเอกราชวันหลังกีฬา